สวัสดีค่ะฟิว mxphone ค่ะ หลังจากที่คลิปก่อนนะคะ พี่โอ๊ตได้ทำการรีวิว SmartPhone ในงบราคา 15,000 บาท รอบนี้นะคะ เราเลยพาไปจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม แต่อยู่ในงบราคาเพียงแค่ 4,299 บาทเท่านั้นค่ะ กับ Samsung Galaxy A03s และ Oppo A15 ค่ะ จะจัดหนักจัดเต็มกันแค่ไหนไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ เริ่มแรกดีไซน์ของ Samsung Galaxy A03s ค่ะสำหรับ Galaxy A03s นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีรูปทรงโค้งมน ผิวสัมผัสด้านหลังจะมีความฝืดๆหน่อยเวลาเราสัมผัส ส่วนเรื่องน้ำหนักนะคะ จะมีความบางเบาทำให้รู้สึกว่าหยิบจับได้สะดวก ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ จะมีพอร์ตชาร์จ USB Type C ที่ยังรองรับการชาร์จไวถึง 15 วัตต์ถัดมาตรงกลางนะคะจะเป็นช่องไมโครโฟน ช่องหูฟัง 3.5 ที่ยังมีฟังก์ชัน Dolby Atmos สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ผ่านการเสียบหูฟัง และฝั่งขวาสุดนะคะจะเป็นช่องลำโพง ถัดมาที่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องค่ะ จะเป็นถาดใส่ซิม ที่จะใส่ได้แบบ Triple Slot คือจะเป็น 2 Nano SIM กับอีก 1 Micro SD card ส่วนด้านบนนะคะจะมีไมโครโฟนตัวที่ 2 เอาไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้าง และถัดมาด้านขวาค่ะจะมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียง และปุ่ม power ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ และรอบนี้นะคะมีวางจำหน่ายด้วยกัน 2 สีค่ะ นั่นก็คือสี Black แล้วก็สี Blue ก็คือสีที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้นะคะและขนาดหน้าจอนะคะใหญ่ถึง 6.52 นิ้วเลย รอบนี้นะคะ หน้าจอแสดงผลของเขาเนี่ยเป็นแบบ PLS LCD ซึ่งเป็นจอแสดงผลของทาง Samsung ค่ะ อีกทั้งรอบนี้นะคะยังมาพร้อมหน้าจอแบบไร้ปุ่มโฮมแล้วก็ไร้ขอบค่ะ พร้อมทั้งอัตราส่วนหน้าจอ 20:9 ทำให้เราเนี่ยสามารถรับชมความบันเทิงแล้วก็เล่นเกมได้อย่างเต็มตามากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ของทางฝั่ง Oppo กันบ้างเลยนะคะ เริ่มที่ฝาหลังเลย สัมผัสของฝาหลังเนี่ยจะมีความลื่นๆ มีความมันนะคะ ซึ่งข้อเสียตรงนี้นิดนึงเนี่ยก็คือจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะจะมีเลนส์หลักอยู่ 3 เลนส์ค่ะ และข้างๆกันกับเลนส์กล้องนะคะ ก็จะมีส่วนของแฟลชค่ะ ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยเราจะนึกว่ามีเลนส์กล้องเพิ่มมาอีกเลนส์นึงค่ะ ต่อมาที่ด้านล่างของตัวกล้องนะคะ จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับทาง Samsung ค่ะ ทาง Samsung เนี่ยจะใส่มาในปุ่ม power แต่ว่าทาง Oppo เนี่ยเขาจะให้มาอยู่ตรงที่ฝาหลังค่ะ ถัดมานะคะที่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะคะ จะเป็นถาดเก็บซิมค่ะ ก็จะเป็นแบบ Triple Slot เหมือนทาง Samsung เลย และถัดมานะคะ ด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยด้านบนจะมีปุ่มปรับระดับเสียงค่ะ แล้วก็ด้านล่างถัดมาเนี่ยจะเป็นปุ่ม power นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องเลยนะคะ ช่องแรกนะคะ จะเป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 ค่ะ และข้างๆกันนี้นะคะ จะเป็นช่องของไมโครโฟนค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ micro USB ค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นช่องของลำโพงค่ะมาสรุปกันต่อในเรื่องของดีไซน์เลยนะคะ สิ่งแรกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของฝาหลังค่ะ ในเรื่องของ feel การสัมผัสนะคะ ก็จะแตกต่างกันอย่างทางฝั่ง Samsung เนี่ยก็จะมีความรู้สึกฝืดๆ ข้อดีก็คือจะไม่เป็นรอยนิ้วมือ ส่วนทางฝั่ง Oppo นะคะ จะมีความลื่นค่ะ ข้อเสียก็คือจะเป็นรอยนิ้วมืออยู่นิดนึงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของจอแสดงผลค่ะที่แตกต่างกันเลย ทางฝั่งของ Samsung นะคะ จะเป็นจอแบบ PLS LCD ค่ะ ส่วนทางฝั่ง Oppo นะคะ จะเป็นจอแบบ IPS LCD แต่ทางฝั่งของ Samsung นะคะที่เป็นจอแบบ PLS LCD เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในเรื่องของความสว่าง สีสัน มุมมองของภาพ และก็การตอบสนองที่ลื่นไหลค่ะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่า 10-15% เลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือสามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่า 5-10% เลยค่ะ มาต่อกันในเรื่องของกล้องเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกนะคะ ว่ากล้องของทั้งสองฝั่งเนี่ยให้ความละเอียดมาเท่ากันเลย เริ่มที่กล้องหลักกันก่อนเลยนะคะ กล้องหลักเนี่ยเขาจะให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลค่ะ ถัดมานะคะเลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยจะให้ความละเอียดมาที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ กลับมาที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมีกล้องหน้าที่มีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของกล้องหน้าค่ะสำหรับทาง Oppo นะคะ เขาจะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ แต่ว่าทาง Samsung เนี่ยจะให้มาเพียง 5 ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งกล้องหลังเนี่ยเขาก็ให้ความละเอียดมาเท่ากันกับของฝั่ง Samsung เลยนะคะ ก็คือกล้องหลักเนี่ยจะมีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็เลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยจะมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูภาพของทั้ง2เครื่องกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือคลิปทดสอบกล้องหลังของทาง Oppo นะคะ มีความละเอียด 1080 30 เฟรมค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เสียงรบกวนนะคะ ก็จะมีทั้งรถ เสียงนก แล้วก็สภาพแสงสว่างค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในร่มนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าสภาพเป็นยังไงเพื่อนๆลองดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือคลิปทดสอบกล้องหลังวิดีโอของทางฝั่ง Samsung กันบ้างนะคะ ทั้งสภาพแสงสภาพเสียงเนี่ยคล้ายเดิมของทางฝั่ง Oppo เลยค่ะ กับความละเอียด 1080 30 เฟรมนะคะ จะมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือคลิปทดสอบกล้องหน้าของทางฝั่ง Oppo กันบ้างค่ะ ฟิวจะมีการเปิด AI Mode Beauty นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกที่มีสภาพแสงจ้าเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสั่นกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะย้อนแสง นะคะ แล้วก็จะได้ยินว่ามีเสียงก่อสร้างรอบข้างนะคะ การตัดเสียงรบกวนหรือว่าการเสียงเข้ากล้องเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นการทดสอบกล้องหน้าที่ไร้โหมด Beauty ค่ะ เราก็ได้ปิดไปแล้วเพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างของโหมด Beauty กับการไม่ใส่โหมด Beauty นะคะ ว่ามันจะเกินจริงหรือว่ามีการปรับสีผิวให้เนียนยังไงไปดูกันค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปทดสอบกล้องหน้าของทางฝั่ง Samsung นะคะ สภาพแสงสภาพเสียงเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าจะมีรถขับผ่านนะคะ เสียงรบกวนจะเป็นยังไงก็แล้วก็เรามาดูกันสั่นกันค่ะ นี่นะคะ มีการเคลื่อนไหว จะแตกต่างกับทางฝั่ง oppo ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็คือคลิปทดสอบกล้องหน้าของทางฝั่ง Samsung นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยฟิวจะเพิ่มโหมด Beauty เข้าไปนะคะ ไม่ได้ใส่มากจนเกินไป จะสังเกตได้เลยว่าสีผิวเนี่ยเนียนนะ เพราะว่าเราอยู่กับแสงอะไรแบบนี้มันดูสวยอะ่ะ มันไม่ได้ดูเกินจริงเกินไป แต่ว่าจะแตกต่างกับทาง oppo มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปเทียบกันดูค่ะ จบกันไปแบบแน่นๆนะคะ ในเรื่องของการใช้งานกล้องค่ะ ต่อมานะคะเราจะไปดูในเรื่องของชิปประมวลผลของทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งทาง Samsung แล้วก็ Oppo นะคะ เขาใช้ CPU Helio P35 เหมือนกันทั้งสองเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ทางฝั่ง Samsung นะคะ เขาจะให้แรมกับ ROM มามากกว่าค่ะ นั่นก็คือให้แรมมาที่4 GB ค่ะ แล้วก็ ROM 64 GB แต่ว่าทางฝั่งของ Oppo เนี่ยเขาจะให้แรมมาที่3 GB แล้วก็ ROM 32 GB ค่ะ แล้วก็ทางฝั่ง Samsung นะคะ ถ้าเกิดว่าความจุเท่านี้ยังไม่พอใจนะคะ ยังสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ถึง1 TB เลยละค่ะทำให้ความรู้สึกในการใช้งานของทางฝั่ง Samsung เนี่ยมีความลื่นไหลกว่าค่ะ ทางนี้ก็เพราะว่าความแตกต่างกันในเรื่องของแรมแล้วก็ ROM ค่ะ มาต่อกันในเรื่องของการรับชมความบันเทิงเลยนะคะ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็ได้ทดสอบมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพการเปรียบเทียบกันเลยค่ะ มาเริ่มกันทางฝั่งของ Samsung ก่อนเลยค่ะ แน่นอนเลยว่าทำได้ดีมากๆในเรื่องของความแม่นยำสีสันในจอ มีความคมชัดที่ดี แล้วก็ยังทำได้ดีในเรื่องของความสว่างของจอค่ะทำให้ภาพเนี่ยดูแล้วนุ่มสบายตาค่ะ ส่วนความลื่นไหลนะคะ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีเลยนะ ไม่ติดขัดค่ะ แล้วก็มีความลื่นไม่กระตุกเลยจากการทดลองใช้งานมาสักระยะนะคะ ฟิลรู้สึกว่าทาง Oppo เนี่ยเขาจะเหมาะไปในทางด้านของการเล่นโซเชียลมีเดียมากกว่าค่ะ ส่วนใครที่คิดว่าจะซื้อไว้ไปเล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ในงบราคาประมาณนี้ เราอาจจะไปดูตัวอื่นที่สเปคแรงกว่านี้ได้ แต่ว่าอาจจะดีในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียค่ะ ก็คือมีความลื่นไหลสบายๆเลย เพียงแค่รู้สึกว่าการสลับแอปใช้งานนะคะ อาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนักค่ะ แล้วทาง Oppo นะคะเขาก็ได้บอกไว้ว่าจะมีการใช้เทคโนโลยีพิเศษ โดยการฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่หน้าจอด้านบนของตัวเครื่อง เพื่อดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยถูกปิดทับด้วยฟิล์มหน้าจอ หรือว่าเคสโทรศัพท์นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องความอืดของแบตเตอรี่ของทาง Samsung แล้วก็ Oppo กันค่ะ ความจุของแบตเตอรี่นะคะ ทาง Samsung เนี่ยเขาให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ทาง Oppo นะคะเขาจะให้มาเพียง 4,230 มิลลิแอมป์ค่ะ เริ่มที่การทดลองเล่นเกมเลยนะคะ ฝั่ง Oppo เนี่ย จากการที่ทดลองเล่นเกม ROV นะคะ จากแบตเตอรี่ 22% 1 เกมใช้เวลาเล่นไปประมาณ 9 นาทีค่ะ แบตเตอรี่ลดลงไป 5%แบตถือว่าลดลงไปไว แล้วก็อุณหภูมิของเครื่องเนี่ยไม่ได้ร้อนมากขึ้นจนเกินไป แต่ก็ยังมีความรู้สึกอุ่นๆค่ะ แล้วก็ตอนเริ่มเกมนะคะ จะมีความกระตุกนิดหน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยปรับกราฟิกสูงสุดนะคะ แล้วก็ภาพในเกมจะไม่ค่อยคมชัดมากเท่าไหร่ อาจจะมีความกระตุกแล้วก็ไม่ค่อยลื่นค่ะ ถัดมาทางฝั่งของ Samsung นะคะ เล่นเกม ROV เหมือนกัน จากแบตเตอรี่ 75% ลดลงไปเหลือ 71% ค่ะ 1 เกมใช้เวลาเล่นไปประมาณ 9 นาทีเช่นกันนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยก็ลดลงไปไวพอๆกับ Oppo เลย แต่ข้อดีก็คือเครื่องไม่ร้อนขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการอุ่นขึ้นเลย เริ่มเกมนะคะ ก็ไม่ค่อยกระตุกประมวลผลไว ภาพคมชัดดีค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าลื่นกว่าทาง Oppo เยอะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะอัดหน้าจอไปด้วยเริ่มที่ทางฝั่ง Samsung ดู Disney Plus Hotstar ในเรื่องเดียวกันนะคะ ก็คือเปิดแสงหน้าจอปานกลาง หนังยาวประมาณ 1 ชั่วโมง 41 นาทีนะคะ เราดูไปประมาณ 30 นาที แบตเตอรี่ลดลงไปเพียงแค่ 5% เท่านั้น ต่อมานะคะทางฝั่งของ Oppo นะคะ เราก็ดูหนังเรื่องเดียวกัน เปิดแสงหน้าจอปานกลางเหมือนกัน แล้วก็ดูไปประมาณ 30 นาทีนะคะ แบตเตอรี่ก็ลดลงไป 5% เหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากการที่รับชมความบันเทิงเนี่ย แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ลดลงไปเร็วมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าติดอยู่ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ แบตเตอรี่ลดลงไปไวค่ะ ส่วนเรื่องอุณหภูมิของเครื่องนะคะ อาการเครื่องอุ่นหรือว่าเครื่องกระตุกเนี่ยอาจจะอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นการเล่นโซเชียลมีเดียทั้งวัน หรือว่าการเล่นเกมทั้งวันค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยในการตัดสินใจการที่จะเลือกใช้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนค่ะ สุดท้ายนะคะในเรื่องของราคาอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะว่าทาง Samsung Galaxy A03s แล้วก็ Oppo A15 นะคะมีราคาเท่ากันเลย วางจำหน่ายในราคา 4,299 บาท แต่สำหรับใครที่ซื้อ Samsung ตอนนี้นะคะ จะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรับสิทธิ์ YouTube Premium ฟรี 2 เดือน Spotify Premium ฟรี 3 เดือน แล้วก็ Adobe Lightroom ฟรีอีก 2 เดือนค่ะ และยังได้รับสิทธิพิเศษมากมายจากอีกหลาย partner ใน Galaxy Gift อีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ซื้อ Samsung ตอนนี้เนี่ยยังได้รับสิทธิพิเศษผ่อน 0% เพียง 717 บาทนานถึง 6 เดือน แต่ว่าเฉพาะที่ samsung.com เท่านั้นนะสรุปแล้วนะคะทั้งทาง Samsung แล้วก็ Oppo เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของทั้งฟีเจอร์ หรือว่าแบตเตอรี่ แล้วก็จอแสดงผลต่างๆนะคะ แต่ว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยก็จะเหมาะกับใครที่กำลังมองหามือถือในงบราคาประหยัดค่ะ ส่วนทาง Oppo นะคะเขาก็จะไปเน้นในเรื่องของการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าใครที่ชอบการเซลฟี่ที่ สวยนะคะที่ AI เนี่ยสามารถทำได้ดีก็เน้นไปทาง Oppo เลยค่ะ ส่วนทาง Samsung นะคะเขาก็จะไปเน้นในเรื่องของการรับชมความบันเทิงที่มีหน้าจอแสดงผลสีสันดี ความสว่าง ความชัดเจนค่ะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกให้ตรงกับการใช้งานของแต่ละคนได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ได้ลองใช้ทั้ง Samsung แล้วก็ Oppo แล้วเนี่ยยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ mxphone ทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ